โอ้สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เอา เอาดินมาถมครับ <laughs> ถมถนน ไม่มีทางเดินเลย เจตนาก็จะเอาดินใส่ต้นไม้ครับ ฝั่งนู้น ใส่กระทงกระถางปลูก ยี่สิบร้อยกัน ต้นละสี่ร้อย กับ แปดพัน บาทนะครับอันนี้ก็สวนแม่โจ้หนึ่งโคราชครับ ก็ <laughs> เงาเงาหน่อย น้ำ ไม่รดน้ำครับ สวนแม่โจ้ห้าหนึ่งโคราชครับ ดินมาถม ก็ ประมาณนี้แหละครับ ก็ เจตนาก็เอาไปใส่ต้นไม้ต้นไม้มันจะแบบ ไม่ได้ขุดเนาะ ไม่ได้พรวนก็จะเอาไปถมข้างบนแล้วก็ใส่ปุ๋ยเหมือนพรวนอยู่ในตัว ครับ ก็จะทำถนนให้มันมันเสมอมัน ตะลุกคุกคักอะไรเงี้ย ก็ไปเอาดินไปผสมปลูกต้นไม้ด้วยสมบางส่วน นะครับ ขยายพันธุ์ พักผ่อนหย่อนใจครับจะได้ร่างกายแข็งแรง <laughs> อยู่กับ กระดินกระดอนกับต้นไม้ครับสุขภาพดีครับ ครับวันนี้สวนแม่โจ้หนึ่งโคราชครับบ้านบัวสามชุมชนบัวสามตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงโคราชมันเองครับ รถละสี่ร้อย อ่า ยี่สิบคันยี่สิบคันรถรถหกล้อนะครับ ก็ตก แปดพัน บาท นะครับ ถ้าเห็นเอาน้อยๆก็ เอาสองรถรถหนึ่งก็เขาคิดห้าร้อยบาทนะครับก็เป็นดินนานะครับ ดินนา เอาดินนาเปิดดินมาผมสั่งต่อเข่าไปครับ สั่งเข่าครับ นี่แหละครับ ครับของแท้ของแท้ของแท้ <laughs> ใครจะช่วยคนใครจะช่วยคนดีนะนี่ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ ครับประมาณนี้แหละครับ สะใจดี <laughs> อยากได้คือปกติปกติไม่ค่อยมี มีคนเอาเขามาส่งนะครับ เพราะว่ามันเข้ายากตรงนู้นครับขอทางเขา ไปทำรั้วเขา เอ่อลำไปนิดนึงก็ขออนุญาต นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับโชคดีครับ อำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับวันนี้วันที่สิบแปดมกราคมหกแปดครับเอาดินมาขอบคุณ โอ้โห ของแท้ของแท้ครับสวัสดีครับ